มีหลายคนสงสัยว่าแอลกอฮอล์สามารถขจัดคราบหมึกปากกาได้จริงไหมมาพิสูจน์กันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เตรียมภาชนะแบบนี้มาค่ะ แล้วทำในขณะที่ผ้ายังแห้งได้เลยนะคะ กดบริเวณที่เปื้อนหมึกปากกาลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมแอลกอฮอล์ลงไปได้เลย ใช้ยี่ห้อใดได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย เนื่องจากเขาระเหยเร็วนะคะพี่อ้อมก็จะเติมลงไปเยอะๆเลยค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยโรยทับด้วยผงซักฟอกเหมือนเดิมเลยค่ะ ผงซักฟอกก็ยี่ห้อใดก็ได้เลยนะคะ โรยไปเลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่อ้อมจะทิ้งไว้ 10 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันได้เลย เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ระเหยไปหมดแล้วค่ะ แต่ผงซักฟอกนะคะเขาจะดูดซับตัวหมึกปากกาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาขยี้กับน้ำกันนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมจะใช้เป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาขยี้กันเลยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำนะคะ หรือเราจะตักน้ำขึ้นมาใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขยี้ได้เลย เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ เหมือนหมึกปากกาจะออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่อ้อมจะขยี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะล้างน้ำเปล่าให้ดูนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คราบหมึกปากกาออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะแอลกอฮอล์นะคะ สามารถขจัดคราบหมึกปากกาได้ค่ะ ใครที่มีแอลกอฮอล์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถนำมาขจัดคราบหมึกปากกาได้เลยนะคะ